เรานอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว เพราะเสียงพึมพำแปลกๆ ที่ดังมาจากหมอนใบเก่า เสียงมันเบามากตอนแรก แต่พอกลางดึกเงียบสนิท เสียงนั้นก็ค่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครมาพูดอยู่ข้างหูเราเลยนะ เราพยายามจะจับใจความว่ามันพูดอะไร แต่มันก็เลือนลาง เหมือนเสียงถอนหายใจปนสะอื้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง เราพลิกตัวหันหน้าเข้าหาหมอน แล้วเสียงนั้นก็ดังชัดเจนขึ้นมาในโสตประสาท ช่วยด้วย ฉันหนาว เสียงผู้หญิงแผ่วเบา สั่นเครือเหมือนคนกำลังจะขาดใจ เราสะดุ้งเฮือก เปิดไฟทั้งห้องจ้า มันไม่มีใครเลยนอกจากเรากับหมอนใบนั้น ความกลัวมันแล่นไปทั่วร่าง เราตัดสินใจคว้าหมอนโยนออกไปนอกห้องทันที หลังจากคืนนั้น เสียงพึมพำก็หายไป ไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่บางครั้งเราก็ยังรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงถอนหายใจแผ่วๆ ลอยมาพร้อมกับลมเย็นๆ ตอนกลางคืนอยู่เสมอเลยนะ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง